จะไปซื้อหมอนแต่ลูกหายหายทั้งสองคนอีกพวกเธอมาพวกเธอฉันจะมาเล่าเหตุการณ์ที่ว่าลูกฉันหายให้ฟังแล้วหายทั้งน้องปื้มน้องปิมด้วยนะคลิปนี้นะจะไปซื้อหมอนกันก็ปกติของบ้านฉันเลยออกจากบ้านก็กินกาแฟกินชาไข่มุกกันฉันจะเข้าเหตุการณ์เลยนะพวกเธอตอนเข้ามาในเนี้ยก็กินไอ้กาแฟก่อนน้องปิมก็บอกอยากกินชาเขียวทีนี้น้องปิมน้องปื้มบอกกินอยากกินข้าวก็เลยพาแวะกินไอ้ข้าวมันไก่ก่อนพอซื้อข้าวมันไก่พวกเธอน้องปื้มไม่กินทีเนี้ยฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปซื้อลูกชิ้นมาให้กินฉันจะเล่าเหตุการณ์ก่อนคลิปเลยนะพวกเธอเล่าดำเนินการไปก่อนไอ้ภาพเลยกินข้าวมันไก่กินลูกชิ้นเสร็จแล้วฉันก็เลยบอกว่าปาเราไปดูหมอนกันก่อนดูหมอนนะพวกเธอเลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปแวะเสื้อผ้าก่อนเผื่อเขามีไอ้ลดราคาเอาคอลเลกชันใหม่มาแล้วเขาจะลดแบบเดิมเหตุการณ์นี้ก็ก่อนที่ลูกจะหลงพ่อกับแม่นะพวกเธอวันในคลิปนี้มันหลายเหตุการณ์มากพวกเธอแบบโอ๊ยฉันจะเล่าไม่หมดแต่พวกเธอ10
แล้ว พอ แต่ ฉันก็ คือ
นาทีนี้คือฉันเล่าไม่หมดเดี๋ยวคั่นก่อนแป๊บนึงพอฉันมาซื้อลูกชิ้นให้ลูกใช่ไหมพวกเธอน่าจะเที่ยงนี่แหละก็นึกขึ้นได้ว่าเอาทำไมฉันไม่กินข้าวช่วงแบบในวันในคลิปนี้ฉันไม่ค่อยสบายพวกเธอถ่ายไว้ฉันก็เลยไม่ได้ตัดคลิปนานเลยแหละแบบมีอาการนอนไม่หลับแล้วก็ไม่อยากกินข้าวนะพวกเธอฉันไม่รู้สึกหิวเลยฉันก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออฉันต้องหาอะไรกินนะถึงไม่หิวฉันก็ต้องกินก็เลยไปซื้อก๋วยจั๊บมากินพวกเธอแต่ก็กินหมดนั่นแหละก็ไม่ได้ว่ามันกินไม่ลงนะแต่มันไม่มีอาการหิวในร่างกายนะพวกเธอแต่ฉันก็กินหมดแหละว่าฉันไม่หิวนะฉันก็จะเล่าตัดไปตัดมากับเหตุการณ์ที่น้องปิมน้องปื้มเดินหลงแม่นะพวกเธอไปถึงล็อกเสื้อผ้าพวกเธอยังไม่ถึงหมอนด้วยซ้ำวันนั้นแบบวันหยุดเนาะช่วงต้นเดือนนั่นแหละคนก็เยอะหน่อยแล้วพอน้องปื้มเขาอาจจะเดินไปแบบเดินแบบอีกล็อกนึงนะพวกเธอแล้วพอเขามองไม่เห็นพ่อกับแม่ฉันก็กำลังจับเสื้อผ้าเพิ่งจับมาดูได้ตัวเดียวพวกเธอแต่เสียงพ่อพ่อพ่อเนี่ยพวกเธอปื้มตะโกนเรียกพ่อแบบถี่มากเสียงมันก็ไกลออกไปไกลออกไปนะพวกเธอฉันกับสามีก็มองหน้ากันทีเนี้ยก็เลยเดินหาคนละล็อกก็เดินส่องดูก็เห็นแต่หน้าฉันกับสามีนั่นแหละได้ยินเสียงลูกเรียกแต่ว่ามันไกลออกไปเรื่อยๆพวกเธอความรู้สึกตอนนั้นคือถ้าอยู่ในห้างยังไงก็เจอพวกเธอเพราะว่ามันโลตัสมันไม่ได้ใหญ่ไงอย่างเดียวคือกลัวน้องปื้มเดินออกไปนอกห้างตอนนั้นน่ะกลัวเขาเดินไปรถพอเขาก็เลยเดินเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะพวกเธอมาเจอน้องปื้มอยู่ศูนย์อาหารนี่แหละพวกเธอเขาวิ่งมาตรงโต๊ะที่กินข้าวน่ะนี่ก่อนลูกที่จะหลงนะพวกเธอตัดมาก่อนดูสามีฉันก็ซ่อมรองเท้าให้ฉันแล้วนะประเสริฐสีมากพวกเธออะไรรองเท้าฉันหลุดเขาก็เลยเอามาติดให้นี่ก็เหตุการณ์ก่อนที่จะหลงพ่อหลงแม่นะพวกเธออันกินเนี่ยเหตุการณ์ก่อนที่จะเดินหลงกันนั่นแหละพอกินเสร็จแล้วก็หลังจากนี้แหละพวกเธอเห็นไหมมองไปไกลๆเห็นโซนเสื้อผ้าน่ะแป๊บเดียวนั่นแหละที่ว่าหาพ่อกับแม่ไม่เจอน่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าต่อว่าพอสามีฉันเจอน้องปื้มใช่ไหมก็เดินไปติดๆนั่นแหละฉันก็เขาก็อุ้มน้องปื้มกลับมาฉันเห็นน้องปื้มพวกเธอที่สามีฉันอุ้มลูกมาน่ะฉันน้ำตาตกเลยพวกเธออันนี้เดินตามหากันเสร็จแล้วนะเราก็มาซื้อหมอนเนี่ยฉันจะเล่าว่าน้องปิมหลงทีเนี้ยก็นึกว่าน้องปิมเขายืนรออยู่รถเข็นไงพวกเธอเพราะว่ารถเข็นมันก็มีน้ำมีครีมกันแดดเขาน่ะพออุ้มน้องปื้มกลับมาที่รถเข็นน่ะไม่เจอน้องปิมทีเนี้ยเดินหาน้องปิมอีกพวกเธอฉันก็หาน้องปิมมาจนถึงหน้าโลตัสเลยพวกเธอเพราะว่าฉันกลัวน้องปิมเดินไปรถอีกเพราะว่าเขาโตแล้วไงเขาจำได้แต่น้องปิมเขาก็บอกว่าเขาไปล็อกข้างหลังล็อกโซนหมอนเพราะว่าพูดกันว่าจะมาซื้อหมอนเดินหาลูกจนเหนื่อยนะพวกเธอวันนั้นเธอเห็นไหมน้องปื้มน่ะสงสัยวิ่งหาพ่อกับแม่จนเหนื่อยนะเห็นไหมนอนบนหมอนใหม่อยู่นะพวกเธอพอซื้อหมอนเสร็จก็เหมือนเดิมนะบ้านฉันแม่อยากกินไอติมเลยชวนน้องปิมว่าเราเอาแบบถ้วยไหมลูกวันนี้มากินด้วยกันแม่กินด้วยรอไอติมก็เลยบอกน้องปิมว่าน้องปิมแม่กลัวมากตอนนั้นแม่กลัวหนูออกไปโลตัสออกไปข้างนอกปิมเขาก็บอกว่าหนูไม่ออกไปหรอกแม่หนูโตแล้วหนูรู้ถ้าหนูไม่เจอพ่อกับแม่น่ะหนูก็จะเดินไปหาพี่พนักงานให้เขาประกาศ
อ่ะเดี๋ยว ฉัน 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 มัน เธอ เหมือน ได้ยิน เหมือนน้อง แล้วเสียง แล้ว ความ กลัว แล้วก็ อันนี้ อันนี้ เออ ฉัน ตอน เนี่ย ฉัน พวก ก็เลย ตอน น้อง รู้
<laughs> น้องปิมร้องไห้นะพวกเธอตอนไม่เห็นพ่อกับแม่แบบแค่แป๊บเดียวอ่ะส่วนน้องปื้มอ่ะไม่ร้องนะพวกเธอขนาดวิ่งมาตั้งไกลโซนเสื้อผ้ามาไอศูนย์อาหารน่ะแต่ว่าปื้มไม่เจอพ่อส่วนคนพี่นะพวกเธอน้ำหูน้ำตาไหลเลยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องปิมเขาโตแล้วไงเขารู้ว่าเขาหลงแต่ว่าส่วนน้องปื้มอ่ะก็คิดว่าเหมือนก็คงคิดว่าพ่อเดินช้าหรือเปล่าก็วิ่งกลับไปหาพ่ออยู่ที่เดิมนะพวกเธอซื้อหมอนได้ไอติมแล้วกลับบ้านกันทีเนี้ย
ส่วน พูด แต่ ไป